อ่า วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆ ที่อยากจะเอาโน้ตบุ๊กของตัวเองเนี่ย เป็นตัวปล่อย Wi-Fi นะครับ แต่ว่าไม่รู้ทำยังไง ผมมีโปรแกรมตัวหนึ่งมาแนะนำครับ ชื่อ mHotspot อันดับแรกครับ เอาผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเข้าไปดูได้เลย พอเราได้โปรแกรมมาเราก็ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จใช่ไหมครับ ตามปกติเลยครับ กด run เข้าที่โปรแกรมครับ โปรแกรมตัวนี้ใช้ง่ายมาก มีขึ้นมาอัปเดต เราไม่อัปเดตครับ อ่า ให้ตั้งตรงนี้นะครับ ให้ตั้งเป็นชื่อของ Wi-Fi ของเรา ตั้ง Password ครับ ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น Wireless Network Connecting ครับ แล้วก็อันนี้คือ Use ที่สามารถต่อได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ แล้วกด Start Hotspot แล้ว Hotspot Status จะขึ้น on นะครับ เมื่อมีคนต่อก็จะเป็น ก็จะมี Track นะครับ Connecting ขึ้นมา แล้วก็นี่ก็จะบอกว่าเราแบ่งไปเท่าไหร่อะไรยังไงครับ โอเคครับผมครับ